สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การเจริญเติบโต โรงเรียนสุพรรณภูมิ จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ครูชื่อคุณครูไพฑูรย์ทองสิน หน่วยที่หนึ่ง การเจริญเติบโต เป้าหมายการเรียนรู้ประจำหน่วยที่หนึ่ง การเจริญเติบโต หนึ่ง อธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ สอง เปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน สาม ระบุปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม นักเรียนพอรู้ไหมว่าดูภาพแล้ว น่าจะเป็นวัยอะไรบ้างสามภาพนี้ ถ้านักเรียนไม่รู้ เดี๋ยวมาลองดูพร้อมครู ภาพที่หนึ่งก็ได้แก่วัยทารก ภาพที่สองวัยเด็ก ภาพที่สามวัยรุ่น ลักษณะการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายในวัยต่างๆ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราโตขึ้น ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงเช่น ส่วนสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้น แขนและขายาวขึ้น แสดงความรักต่อพ่อแม่ เชื่อฟังพ่อแม่ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงนี้เราเรียกว่าการเจริญเติบโต นอกจากร่างกายจะเจริญเติบโตแล้ว อาจจะสังเกตได้ว่าเราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว และทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น เช่น อ่านหนังสือได้ ท่องสูตรคูณได้ แต่งกายได้ด้วยตนเอง สามารถควบคุมอารมณ์ได้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกมันว่าพัฒนาการ ลักษณะการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายในวัยต่างๆ วัยก่อนคลอด วัยทารก วัยปฐมวัย วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชรา หรือว่าวัยผู้สูงอายุ วัยก่อนคลอด เริ่มเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงก่อนคลอด ปฏิสนธิคือ การถือกำเนิดในท้องของแม่ ต่อไปวัยทารก ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามปี วัยปฐมวัย ตั้งแต่อายุ สามถึงหกปี วัยเรียน อายุตั้งแต่หก ถึงสิบสองปี วัยรุ่น อายุ สิบสามถึงสิบเก้าปี วัยผู้ใหญ่ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี และวัยชรา อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป นี้คือลักษณะการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายในวัยต่างๆ ต่อไปนักเรียนมาดูใบงาน เพื่อจะให้นักเรียนได้ทำใบงานเรื่องการเจริญเติบโต ใบงานที่หนึ่ง นักเรียนดูคำชี้แจง ให้นักเรียนเอาคำที่ ให้มา เติมลงใน ใต้ภาพให้ตรงกับวัยที่นักเรียนเรียนมาเมื่อตะกี้ แล้วก็ทำลงในสมุดของนักเรียน ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดวัย นักเรียนดูภาพก่อน แล้วก็ดูดูภาพแล้วดูคำให้ตรงกับภาพ นักเรียนดูตัวอย่าง เดี๋ยวครูจะให้ทำตัวอย่างสักหนึ่งภาพ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งนักเรียนต้องเขียนคำตอบว่า วัยปฐมวัย ส่วนภาพต่อไปที่เหลือ นักเรียน คิดและเอาความรู้ที่เรียนเมื่อกี้ มาใส่ให้ถูกต้อง ถ้านักเรียนใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยว สัปดาห์หน้า เราค่อยมาเฉลย ว่านักเรียนจะทำถูกทั้งหมดกี่ข้อ สำหรับสัปดาห์นี้ชั่วโมงนี้ ก็ขอ จบ การเรียนเรื่อง การเจริญเติบโต เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ